สวัสดีครับ เพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับสำนักข่าวมติเพรสเออก็อัปเดตขอแสดงความยินดีกับคนไทย รวมทั้งตัวผมด้วย อัปเดตนะ องค์กรยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้ประเพณีสงกรานต์ของเรา เป็นมรดก ทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะครับ สุดยอดครับก็ดีใจด้วยเห็นว่า ทางกรุงเทพจะมีงานเฉลิมฉลองหน้าที่อะไรอ่ะลานคนเมืองไหมนะอาจจะมีประมาณนั้น เพราะว่า เทศกาลสงครามนี่ก็เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะ เห็นทางรัฐบาลเขาจะจัดให้เป็น เดือนเมษาเนี่ยเป็น เทศกาลทั้งเดือนเมษาแต่ว่าทั้งเดือนนี่อย่าไปด่ารัฐบาล ไม่ใช่ว่าเขาจะไปสาดทุกวันทุกวันทั้งเดือนนะมึงบ้าป่ะ ทั้งเดือนหมายว่า อย่างกรุงเทพจะจัดวันที่สิบสาม ถึงสิบสี่ใช่ไหมพระประแดงจัดวันที่สิบหก สิบเจ็ดใช่ไหม พัทยางานไหลจัดวันที่เท่าไหร่ยี่สิบกว่าคือมันก็เป็นแต่ละพื้นที่แต่ละเขตแต่ละจังหวัดของทั่วประเทศไทยภายในหนึ่งเดือนน่ะจะมีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เขาเรียกว่าประเพณีสงกรานต์นะครับ ภายในเดือน เมษายนมันไม่ใช่ว่าจะไปจัดแมงสาดทั้งเดือนมึงบ้าป่ะคือคนมันอคติ โจมตีรัฐบาลนี่ผมก็เห็นใจรัฐบาลนะตอนนี้ทำงานหนักเหมือนกันนะโดนด่าโดน เหมือนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันก็โดนด่าชิบหายไปวอดอืมด่าคุณอุ้งอิง แล้วเนี่ยไอ้เรื่องไอ้นี่เหมือนกันไอ้เรื่องหมูกระทะเหมือนกันก็ไปด่าคุณอุ้งอิงไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งหัวเหม็น หัวเหม็นหมูกัน ฟัง แล้วก็วิเคราะห์แยกแยะว่าเขาสื่อความหมายยังไงนะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ คืออาหารการกินเนี่ยของไทยแม่งซอฟต์พาวเวอร์หมดอะ แม้ทั้งข้าวเหนียวมะม่วงเห็นไหม ที่ลิซ่าไปโฆษณาในงานดนตรีอ่ะโอ้โหโด่งดังข้าวเหนียวมะม่วงนะ เออแล้วก็ลูกชิ้นปิ้งยืนกินเนี่ยลิซ่าก็ไปก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ทุกอย่างในประเทศเราซอฟต์พาวเวอร์หมดนะครับ อย่างอัปเดตมีกางเกงอะไรอ่ะ กางเกง ลายแมวอ่ะแมววิเชียรแมวอะไรของจังหวัดไหนถ้าผมจำไม่ผิด ของโคราชนะ น่าจะเป็นกางเกง เพราะว่าตอนนี้ นักท่องเที่ยวเขาเขาฮิตกางเกงช้าง ไปไหนไม่ไหนก็ใส่กางเกงช้างกันนะโอ้ส่งขายเมืองนอกแบบโด่งดังมากกางเกงช้าง ตอนนี้ก็จะเป็น ของ ของนครราชสีมาที่เอามาแจกคณะรัฐมนตรีนะเขาก็ใส่กันโอ้โหน่ารักน่ารักผมชื่นชมนะไอเดียดีทุกจังหวัดมันจะมี สินค้าที่มาเชิดชู จังหวัดนะอย่างกงกงกางเกงนี่ผมเห็นด้วยนะจังหวัดไหนมีสัญลักษณ์อะไรก็ทำมาขายไม่แพงแล้วใส่สบายนะผมชอบฮะ ก็ชื่นชมฮะคนที่คิดนะ ก็ยินดีฮะกับประเทศเราฮะที่ ยูเนสโกขึ้นทะเบียนนะให้เป็น มรดก โลกทางวัฒนธรรมนะที่จับต้องไม่ได้เนี่ยผมว่าก็จับต้องได้นะ จับต้องน้ำไงเอาน้ำมาสาดกันไง <laughs> ก็ อดีตเราก็มี มีเมืองโบราณศรีเทพนะ ที่เป็นมรดกโลกนะ ที่เพิ่งประกาศไปก่อนก่อนประเพณีสงกานต์อะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ มี สุโขทัยนะฮะ เป็นแหล่งประวัติศาสตร์นะ สุโขทัยมีพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็เป็นมรดกโลกก็เก็บมาเล่าครับ ประเทศไทยอ่ะเรามีดีเยอะแยะดีมาก เพียงแต่เรายังไม่ดึงออกมาใช้ ดึงศักยภาพออกมานะ อย่าง อย่างขอพูดนิดนึงนะ ไม่ได้อวยหรอก อย่างเรื่องสุราก้าวหน้า ผมโคตรเห็นด้วยนะ ผมไม่ดื่มเหล้านะ ผมเลิกนานแล้ว ไม่ดื่มเหล้า แต่ผมก็ชื่นชมฮะ ชื่นชมก้าวไกลที่เขาทำสุราก้าวหน้านะ พืชผลการเกษตรเคยพูดจนปากฉีกแล้ว เรื่องอ้อย เรื่องข้าว นะ สตรอเบอรี่ ผลไม้ทุกอย่างเนี่ย เอามาทำได้ ทำเป็นไวน์เป็นเหล้าเนี่ย เพิ่มมูลค่า แล้วสินค้าเกษตรกรรมเนี่ย ไอ้เกษตร เกษตรเนี่ย มันก็ราคามันก็อัพขึ้นนะ มันก็ดีอ่ะ ทำอะไรที่มันเอื้อกับประชาชนน่ะ อยู่ข้างประชาชนผมว่าดีที่สุดนะฮะ ก็มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาฝากครับ อย่างที่บอก ถ้าชอบก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์หน่อยกันแล้วกันนะ ก็อยากให้คนรับรู้นะ เพราะว่าผม ผมคิดว่าผมพูดดีนะ พูดในสิ่งที่มีประโยชน์นะ ไม่ ไม่ไปด่าไป ไปบูลลี่ใครอะไรประมาณนี้ฮะ เพราะว่ามันหมดสมัยแล้ว สมัยเนี้ยมันทุกคนเท่าเทียมกันหมดฮะ ไม่ว่าเพศไหน เพศทางเลือก เพศทอม ตุ๊ด ดี้ เกย์ คิง เกย์ ควีน ผู้ชายผู้หญิงทุกคนคือหนึ่ง เท่าเทียมกัน หนึ่งชีวิต หนึ่งสิทธิ์ หนึ่งเสียง โอเคครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าว สำนักข่าวมติเพลส สวัสดีครับ บุญรักษาครับ